กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม เดินหน้าสร้าง Hero Brand ในอุตสาหกรรมแฟชั่น สาขาหัตถอุตสาหกรรมไทย หนุนพลังผลักดัน Soft Power แฟชั่นไทย ผ่านกิจกรรมการพัฒนาภาพลักษณ์แบรนด์และผลิตภัณฑ์สู่แฟชั่น Hero Brand สาขาหัตถอุตสาหกรรมไทย ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้กว่า 100 ล้านบาท
ภายใต้นโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการส่งเสริม ในเชิงของเศรษฐกิจ โดยการใช้กลไกของ Soft Power ในโครงการนี้เป็นการกระตุ้นในเรื่องของสินค้าแฟชั่นนะคะ การที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ของสินค้าแฟชั่น การดึงทุนวัฒนธรรมเนี่ยสู่สากลทำให้เกิด identity ของตัวสินค้า แล้วก็ทำให้ตัวแบรนด์เนี่ยเป็นฮีโร่นะคะ ก็ภายใต้กลไกของการพัฒนาในเชิงของตัวฮีโร่แบรนด์เองเนี่ยทางกรมก็ได้เน้นย้ำนะคะในการที่จะดึงเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ การใส่กลไกของการออกแบบ รวมไปถึงการนำเรื่องของการตลาดเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความต้องการในการที่จะใช้กลไกต่างๆ เหล่านี้ในการยกระดับให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะในกลุ่มของสาขางานคราฟต์ซึ่งก็คือเรื่องของหัตถอุตสาหกรรม ซึ่งเราเน้นย้ำว่าตัวหัตถอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราจะเน้นในทุกๆตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ฝีมือนะคะไม่ว่าจะเป็นงานปั้นงานทองงานจักรงานสานนะคะก็เป็นสิ่งที่เรามีความเชี่ยวชาญในการที่จะใช้ เชิงของเทคนิคเข้าไปพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็ยกระดับในเรื่องของตลาด พัฒนาตัวผู้ประกอบการในแต่ละกิจการที่ครอบคลุมในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยในคราวนี้เองนะคะก็มีผู้สนใจเนี่ย มากกว่า 150 กว่ารายนะคะเราสามารถที่จะดันให้ตัวผู้ประกอบการเนี่ยเป็นฮีโร่นะคะทั้ง 20 กว่ารายนะคะก็คาดว่าเราสามารถที่จะกระตุ้นในเชิงของเศรษฐกิจ สามารถดึงดูดในเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวเข้ามาสู่กลไกของการพัฒนาในเชิงของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ แล้วก็ดึงอัตลักษณ์ในเชิงของพื้นที่ของชุมชนแต่ละที่เนี่ยเข้ามาเป็นตัวดันให้เกิดเศรษฐกิจ แล้วก็วัฒนธรรมของไทย แล้วก็ไปสู่ในเรื่องของการส่งออก แล้วก็ดันเรื่องของการท่องเที่ยวทำให้รายได้ของประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยก้าวข้ามระดับของรายได้ปานกลางได้ค่ะจากเดิมเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาในเชิงของคนเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยจะมีพื้นฐานในเชิงของการพัฒนาในงานฝีมือ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของหัตถกรรม แต่เราใส่เรื่องของหัตถอุตสาหกรรมเข้าไปเนี่ยเพื่อที่ให้เกิดกลไกในเชิงของธุรกิจมากขึ้น จากการที่ใช้ ตัวการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเชิงของฝีมือแล้วเนี่ยหากเราใส่ในเชิงของนวัตกรรม การใส่ดีไซน์ การออกแบบ รวมไปถึงการพัฒนาให้เกิดมูลค่าเพิ่ม การดันในเรื่องของ Storytelling ในด้านของการตลาดเองนะคะ แล้วก็ใส่ในเชิงของการใช้กลไกของ Soft Power เข้ามาเป็นตัวกระตุ้นให้ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถผ่านกลไกในการพัฒนา ซึ่งเราใช้ หลักของการส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้าไป อย่างน้อยผู้ประกอบการทั้ง 20 กว่ารายเนี่ยเขาจะได้การพัฒนาทั้งในเชิงของตัวผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบ ในเรื่องของการออกแบบ การใช้สีหรือว่านวัตกรรม หรือว่าเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้าไปเสริมแล้ว ในเชิงของธุรกิจเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงให้กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยไปทดสอบตลาดได้ทั้งตลาดในประเทศนะคะใน Modern Trade ต่างๆ แล้วก็ในงานแสดงสินค้า ซึ่งใน ปีนี้เองค่ะ เราเชื่อมโยงกับงานแสดงสินค้าที่โตเกียวนะคะ เป็นงานโตเกียวกิฟต์ที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็ทั้ง 20 กว่ารายเนี่ยเราสามารถดึงผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยไปร่วมในงานแสดงสินค้า แล้วก็โชว์ผลิตภัณฑ์ ดึงดูดให้เกิดการ matching แล้วก็ทำการค้าระหว่างผู้ประกอบการในแต่ละรายได้ค่ะในโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ภายใต้ Soft Power ของแฟชั่นเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆ แล้วก็มีการพัฒนาทั้งในเชิงของตัววัตถุดิบ ทั้งในเชิงของตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรื่องของการตลาด ผ่านกลไกของ Soft Power นะคะ ก็เรียนเชิญทางผู้ประกอบการโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการ ในแต่ละพื้นที่ที่มีความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองนะคะ ในแต่ละชุมชนมีดีอะไรในการที่ ดึงตัวผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยออกมาพัฒนาหรือแม้กระทั่งในการฝึกอบรมพัฒนาคนนะคะ เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงผ่านทักษะต่างๆที่ทางกรมเนี่ยมีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่องของการตลาด แล้วก็การ ดันให้เกิดการ เชื่อมต่อในเชิงของธุรกิจ สามารถจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจได้นะคะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ กรมเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยผ่านทางช่องทางที่กรมมีไม่ว่าจะวิ่งตรงมายังดีพร้อม หรือว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ที่ส่วนกลางที่กรุงเทพกับที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคนะคะที่มีอยู่ทั่วทุกภาค มีในการสมัครในเชิงของออนไลน์ แล้วก็ผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายที่ทางกรมเนี่ยมีอยู่ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมในการพัฒนาผู้ประกอบการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ร่วมกันส่งเสริมให้ธุรกิจในเชิงของสร้างสรรค์ในเชิงของชุมชนเนี่ยสามารถโตไกลได้สู่สากลตามนโยบายของ Soft Power ของรัฐบาลค่ะ